เอกมลผ่อนฝีเท้าที่วิ่งมาอย่างรวดเร็วลง เมื่อเห็นน้องสาวยังยืนอยู่อย่างปกติ ไม่มีทีท่าว่าจะเกิดเรื่องอะไร พี่โป้เร็วๆหน่อย เร็วๆสิ เอมิกาเรียกพี่ชายด้วยความดีใจ พลางกวักมือเร่งให้คนที่วิ่งมาแต่แรก หากตอนนี้เปลี่ยนเป็นเดินเร็วๆเข้ามาหาเธอแทนไหนให้พรไปบอกว่าเกิดอุบัติเหตุ ไม่เห็นเป็นอะไรสักหน่อยนี่ น้ำเสียงเขาเริ่มจะหงุดหงิด อุบัติเหตุนะเกิดขึ้นจริงๆค่ะ แต่ไม่ใช่กับเป้า เร็วเข้าเถอะพี่โป้มาทางนี้ หญิงสาววิ่งนำไปทางด้านล่าง ที่ลาดลดหลั่นเล่นระดับลงไปตลอดทาง มีกระถางต้นไม้ดินเผาใบค่อนข้างใหญ่ ปลูกดอกชวนชมสีแดงสดวางเป็นแนวเอกมลเดินขึ้นไปยืนแทนที่น้องสาว แล้วมองตามลงไปที่ด้านล่าง ที่เอมิกาวิ่งลงไป จึงได้เห็นแสงตะวันนั่งเหยียดขาหมดสภาพอยู่ข้างกระถางใบหนึ่ง มาช่วยพยุงตะวันหน่อยพี่โป้ ร่างสูงลงไปอย่างรวดเร็วทันใจ ไม่ต้องบอกก็พอรู้ว่าคนที่นั่งยิ้มเหยเกอยู่ต่อหน้านี้คงกลิ้งตกลงมาจากทางลาดด้านบนเป็นแน่ แต่ที่เขาสงสัยก็คือ ตกลงมาได้ยังไง จะว่าเดินเล่นเพลินโดยไม่ทันมองว่าเป็นทางลาดเล่นระดับ ก็น่าจะพลัดเสียหลักลงมานิดหน่อย ไม่น่าจะถึงกับลงมากองอยู่ตรงนี้ได้ หน้าตาก็ดี ไม่น่าซุ่มซ่ามเลยนะเรา คำทักแบบไม่รักษาน้ำใจ ทำให้คนเจ็บถึงกับตาลุก สายตาของแสงตะวันวาววับอย่างพร้อมที่จะต่อกรได้ทุกเมื่อ แม้ในขณะที่เจ็บจนลุกไม่ได้แบบนี้ และเอมิกาก็พอจะอ่านสายตานั้นออก จึงรีบอธิบายเสียเอง เป้าผิดเองแหละพี่โป้ เป้าวิ่งไล่ตะวัน แล้วตะวันก็ดันวิ่งมาทางนี้ เป้าตะโกนบอกแล้วแต่ไม่ทันน่ะ คนฟังพยักหน้าเข้าใจ อ๋อ วิ่งไล่จับกัน อายุเท่าไหร่กันแล้วหึ เล่นเป็นเด็กๆไปได้ ประโยคท้ายออกจะหมั่นไส้ แต่หางตาตวัดมองมาทางคนที่นั่งเจ็บอยู่ แสดงให้รู้ว่าหมั่นไส้ใคร ขาตะวันกระแทกเข้ากับกระถางนะพี่โป้ ขยับไม่ได้เลย พี่โป้ช่วยอุ้มตะวันไปหาหมอหน่อยนะ เอกมลแกล้งถอนหายใจเสียงดัง อย่างจงใจจะให้ใครสักคนได้ยิน ก่อนจะตรงเข้ามาช้อนตัวคนที่นั่งหน้าคว่ำ เพราะรู้อยู่ว่าเสียงถอนใจนั้นตั้งใจจะบอกให้รู้ว่าเขารำคาญเธอ แสงตะวันหมั่นไส้จนอดทำปากขมุบขมิบโต้ตอบไม่ได้ อยากให้อีกฝ่ายรู้เช่นกัน ว่าเธอก็ไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือจากเขาสักเท่าไหร่ เอมิการีบวิ่งนำหน้าไปอย่างร้อนใจ ชายหนุ่มมองคนในอ้อมกอด พลางนึกภาพตอนที่กลิ้งลุ้นๆตกลงมา กระแทกกับกระถางแล้วก็อดขำไม่ได้ แสงตะวันมองค้อน พี่โป้นี่ผิดปกติหรือเปล่าเนี่ย เอกมลงง ทำหน้าสงสัย ทำไมเหรอ ก็คนดีๆที่ไหน เขาเห็นคนอื่นเจ็บจะตายขนาดนี้แล้ว ยังจะมาหัวเราะเยาะอยู่ได้ อ้าว ถ้าพี่ไม่ปกติ เราก็คงไม่ปกติเหมือนกันแหละ เอกมลก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องต่อปากต่อคำกับเด็กคนนี้ และก็ได้ผล อีกฝ่ายถามกลับอย่างแปลกใจ ทำไมคะ ชายหนุ่มขยับร่างในอ้อมกอดให้กระชับขึ้น เพราะเดินมาไกล แขนจึงเริ่มล้า แล้วตอบเรียบๆ ก็มีคนเจ็บจะตายที่ไหน ยังร้องเพลงงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งได้อีกล่ะ ตะวันไม่ได้ร้องเพลงสักหน่อย เอ้า แล้วที่ทำปากขมุบขมิบเมื่อกี้นี่ล่ะ แสงตะวันมองหน้าคนถามอย่างได้ที ก่อนตอบชัดถ้อยชัดคำ อ๋อ ตะวันแผ่เมตตา อุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรต่างหากล่ะ เขาจะได้ไม่มาตามทำร้ายเราทั้งทางกายกรรมหรือวจีกรรม คนที่รู้ตัวว่ากำลังเข้าข่ายได้รับส่วนกุศลโดยไม่ได้ร้องขอ หน้าแดงขึ้นมาทันที แต่ยังไม่ทันได้ตอบโต้อะไร ก็มาถึงรถที่จอดรออยู่แล้ว เอมิกากุลีกุจอเข้ามาช่วยประคับประคองเพื่อนสาวขึ้นรถ ทำให้แสงตะวันยิ้มเยาะเต็มที่ พร้อมกับพูดเสียงอ่อนเสียงหวาน ขอบคุณมากนะคะพี่โป้ ที่กรุณาอุ้มมาส่ง ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เอมิกาชะงักมือที่กำลังจะดึงประตูรถตู้ปิด มองหน้าพี่ชายที่เอามือขวางไว้อย่างไม่เข้าใจ เอกมลพูดหน้าตาเฉย พี่ไปด้วย เอกมลกระโดดขึ้นมานั่งอย่างว่องไว คนเป็นน้องยิ้มอย่างดีใจที่สุด ในนาทีฉุกเฉินแบบนี้ สิ่งที่ต้องการก็คือพี่ชายคนเดียวนี่แหละ เธอเกาะแขนแข็งแรงของอีกฝ่าย แล้วยิ้มให้จนตาหยีเหมือนเด็กๆ ขอบคุณนะพี่โป้ ชายหนุ่มพยักหน้าให้ ก่อนจะมองเลยไปยังคนที่นั่งอยู่ตรงข้าม ซึ่งตอนนี้กลับยิ้มไม่ออก เหมือนคนที่แกล้งเขาไว้ แล้วคิดว่าจะหนีพ้น แต่กลับผิดคาด สีหน้าแสงตะวันจึงเจื่อนไปจนเพื่อนสนิททัก เป็นไงบ้างแก เจ็บมากไหมเนี่ย หน้าซีดเชียว อืม ก็เจ็บเวลาขยับขาน่ะ แต่ไม่เป็นไรหรอกยังไหว แบบนี้สงสัยจะหักเลยละมั้ง เสียงเข้มๆของเอกมลที่แทรกขึ้น ทำให้เจ้าของขาสะดุ้ง หันขวับมามองคนพูดอย่างฉุนๆ จึงทันได้เห็นรอยยิ้ม ซึ่งเธอแทบจะไม่เคยเห็นจากหน้าดุๆนั้นเลย ตั้งแต่มาพักที่นี่ วันนี้ต้องเกิดอาเพศอะไรแน่ๆเลย แสงตะวันพูดลอยๆ เอมิกาตอบโดยไม่รู้ความในของเพื่อน อ๋อ แกเลยเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเหรอ เปล่า ที่พี่ชายแกยิ้มต่างหาก แกเคยบอกไม่ใช่เหรอ ว่าเดี๋ยวนี้พี่โป้น่ะยิ้มไม่เป็น นั่นไง ยิ้มจะเห็นฟันครบทุกซี่เลย แบบนี้ไม่เกิดอาเพศแล้วจะเรียกว่าอะไรล่ะ ใช่ไหม คราวนี้คนสะดุ้งกลับกลายเป็นสองพี่น้อง พี่ชายสะดุ้งที่ถูกแขวะ ส่วนน้องสาวสะดุ้งที่รู้ตัวว่ากลับไปต้องถูกสอบสวนอีกแน่ๆ โทษฐานที่แอบนินทาพี่ให้เพื่อนฟัง ส่วนคนพูดกลับนั่งมองออกนอกหน้าต่างชมวิวด้วยท่วงท่าเพลิดเพลินเป็นอย่างมาก ราวกับกำลังจะไปเที่ยวที่ไหนสักแห่ง มากกว่ากำลังจะไปโรงพยาบาล สุรีมองคนที่นอนเอกเขนกอยู่บนเก้าอี้โยก แต่สายตามองออกไปเบื้องหน้าอย่างคนใจลอย มากกว่าจะสนใจอะไรจริงจัง เพราะขณะสุรีวางถาดใส่ถ้วยกาแฟควันกรุ่น พร้อมจานใส่ขนมลงบนโต๊ะใกล้ๆกัน อีกฝ่ายก็ยังไม่รู้ตัว หลับในเหรอเต้ย เสียงอ่อนๆคล้ายจะเย้า แต่จริงๆแล้วแฝงด้วยความห่วงใย เฉกเช่นคนตรงหน้าคือลูกชายอีกคน พันตรีหนุ่มรีบหันกลับมาทางเก้าอี้โยก ส่งเสียงอุทานอย่างเกรงใจ โธ่แม่ครับ ไม่ต้องลำบากเอามาให้เต้ยหรอก เดี๋ยวเต้ยหิว เต้ยก็เข้าไปหากินเอง ใช่ ไอ้เต้ยมันไม่เกรงใจบ้านเราอยู่แล้วแม่ ทรงกฎเดินถือถ้วยกาแฟของตัวเองตามหลังมารดามา ไอ้เดียด รังสรรค์ยั้งคำต่อไปได้ทันควัน เพราะนึกได้ว่าไม่ได้อยู่ตามลำพัง หันไปมองมารดาของเพื่อน ที่ตัวเองให้ความรักและความนับถือเป็นอย่างมาก แล้วถามเสียงอ่อนโยน แล้วของแม่ล่ะครับ โอ้ย ขืนให้แม่ทานกาแฟอีกแก้วแล้วก็ คืนนี้คงไม่ต้องนอนแน่ๆ คนแก่ๆเนี่ยวันละแก้วก็พอแล้วล่ะ เต้ยทานเถอะ ตะโก้ของโปรดไงลูก ชิ้นนี้ตะโก้แห้ว นี่เผือก แล้วก็นี่ตะโก้ข้าวโพดนะจ๊ะ เอาอีกแล้วแม่ เขาเปลี่ยนชื่อจากแห้วมาเป็นสมหวังตั้งนานแล้วครับ ลูกชายเย้าอย่างขำๆมากกว่าจะจริงจัง โอ้ย ถืออะไรกัน คนเราจะสมหวังหรือจะแห้ว มันอยู่ที่การกระทำของตัวเองมากกว่านะ พันตรีหนุ่มที่ตักตะโก้เข้าปาก พยักหน้าคล้อยตามสุรี จริงครับ เต้ยเห็นด้วยกับแม่ ชะ ตอนนี้ก็แห้วรับประทานอยู่ยังไม่รู้สึกอีก แสดงว่าที่เมียแกหนีไปเนี่ย เป็นเพราะการกระทำของแกละสิ คนถูกย้อนสะอึก ทำท่าจะสำลักตะโก้คำสุดท้าย จนต้องรีบยกกาแฟขึ้นจิบ สุรีจึงถามอย่างเป็นห่วง แล้วนี่เต้ยจะไม่ไปง้อเมียหน่อยเหรอลูก อย่าหาว่าแม่สอนเลยนะ ไม่หรอกครับแม่ เต้ยรู้ว่าแม่เป็นห่วง เขาจับมือหญิงสูงวัยมาแนบแก้มอย่างประจบ สุรียิ้มเอ็นดู ก็ผู้ชายลักษณะแบบนี้ละนะ ผู้หญิงคนไหนเข้าใกล้ ก็อดจะหลงเสน่ห์ไม่ได้ หล่อ รวย สุภาพ ช่างเอาอกเอาใจ ผัวเมียกัน หนักนิดเบาหน่อยก็ต้องอภัยให้กัน เขาไม่ง้อเรา เราก็ง้อเขาก่อน ชีวิตคู่นะลูก จำไว้ว่าห้ามมีคำว่าทิฐิ คนฟังอึ้ง เงยหน้าสบตาสุรี ก็ได้เห็นแววตาที่บ่งบอกถึงความห่วงใยอย่างจริงใจ แม่ไม่อยากเห็นชีวิตคู่ของเต้ยต้องแตกร้าว พยายามคิดถึงวันที่เรารักเขา ขอเขาให้มาร่วมชีวิตกับเรา แล้วความรู้สึกนั้นจะทำให้เต้ยไปง้อเมียได้ไม่ยากเลย รังสรรค์ตื้นตันขึ้นมาจนรู้สึกแน่นในอก นี่ถ้ามารดาเขายังมีชีวิตอยู่ ก็คงพูดแบบนี้เช่นกัน แต่เมื่อเหลือแต่บิดา และก็เป็นนายทหารที่ชอบการสังสรรค์ เข้าสังคม ทำให้เขากับพ่อค่อนข้างห่างกัน ทุกครั้งที่เขามีปัญหา และต้องการคำปรึกษาจากบิดา คำพูดที่ได้ยินจนชินหูก็คือ อยู่กันไม่ได้ก็เลิกกันไปเลย แกเป็นผู้ชาย จะแต่งงานอีกสักกี่ครั้งก็ไม่มีใครเขานินทาหรอก ถึงเขาจะชอบเที่ยวเตร่เฮฮาตามประสาผู้ชาย แต่เมื่อแต่งงานแล้วก็ไม่คิดจะแต่งอีก ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นระยะหลังๆ อาจเป็นเพราะความเบื่อ รังสรรค์ยอมรับว่ารู้สึกผิดหวังที่ตะวันรุ่งไม่ได้เป็นภรรยาตามแบบที่เขาคิด ถึงตัวเขาจะชอบสังสรรค์สมาคม แต่ก็ไม่เคยคิดจะให้คนที่เลือกมาเป็นแม่ของลูกคิดแบบเดียวกัน ใช่ เขายอมรับว่าเขาอาจจะเห็นแก่ตัว แต่นี่ก็เป็นนิสัยของผู้ชายไทยส่วนมากไม่ใช่หรือ ยิ่งมาเจอภาพที่แสดงความรู้สึกเก่าๆของภรรยากับอดีตคนรัก มันยิ่งทำให้พันตรีหนุ่มทนไม่ได้ แต่ถึงกระนั้นเขาก็ยังไม่เคยมีความคิดที่จะหย่ากับตะวันรุ่งแม้แต่ครั้งเดียว เต้ย เสียงของสุรีทำให้เขาตื่นจากความคิด หันมามอง พร้อมกับตอบรับคำเสียงอ่อนโยน ครับแม่ เต้ยเชื่อแม่ไหมจ๊ะ สีหน้าและแววตาเต็มไปด้วยความห่วงใยของสตรีสูงอายุตรงหน้า เฉกเช่นสีหน้าและแววตาของมารดา เมื่อยามมีชีวิตอยู่ ทุกครั้งที่เขาทำอะไรผิดพลั้งพลาดไป ตัดสินใจไม่ตก มารดาจะมีแต่คำพูดดีๆ ที่เต็มไปด้วยสาระและความห่วงใย แต่เมื่อยังเห็นเขาลังเล ท่านก็มักจะถามทิ้งท้ายแบบนี้ทุกครั้ง ทำให้รังสรรค์อดไม่ได้ที่จะโผล่เข้ากอดสุรี เหมือนที่เคยทำกับมารดาเป็นประจำ และรับคำโดยปราศจากข้อโต้แย้งใดๆอีก ครับแม่ เต้ยเชื่อแม่ เต้ยจะลองปรับความเข้าใจกับแฟนเต้ยดูอีกครั้ง สุรีกอดตอบ ลูบแผ่นหลังแข็งแรงอย่างอ่อนโยน ชัชวินที่กำลังก้าวลงจากรถยนต์คันหรูสะดุ้งเล็กน้อย เมื่อได้ยินเสียงประตูรั้วเปิดออกมา เขาจึงรีบฉีกยิ้มให้อย่างประจบ เพราะคิดว่าถ้าไม่ใช่แม่ ก็ต้องเป็นพี่ชายของแสงตะวันแน่ๆ ถึงแม้จะยังเคืองๆอยู่กับการกระทำของทรงกลดเมื่อคราวก่อน แต่เขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะแสดงความไม่พอใจ ในเมื่อตั้งใจแล้วว่า ยังไงยังไง ก็ต้องพยายามให้หญิงสาวหายโกรธและยอมแต่งงานกับเขาให้ได้ แต่แล้วก็ต้องแปลกใจที่เห็นชายหนุ่มท่าทางองอาจ ก้าวออกจากประตูบ้านเพื่อจะไปขึ้นรถเบนซ์ที่จอดแอบไว้จนชิดรั้ว ทั้งสองต่างชะงักมองกันและกัน มาหาไอ้กรดเหรอครับ รังสรรค์เป็นฝ่ายทำลายความเงียบขึ้นก่อน เพราะไม่ชอบให้ใครมามองเขาอย่างพิจารณาแบบนี้ รู้สึกเหมือนตัวเองทำอะไรผิดไว้อย่างนั้น อ๋อ เปล่าครับ ผมมาหาตะวัน คุณคงเป็นเพื่อนพี่กรดละมั้งครับ ครับ ผมพันตรีรังสรรค์ อีกฝ่ายรีบยกมือไหว้ทันที จนรังสรรค์รับไหว้แทบไม่ทัน คิดในใจว่า ไอ้หมอนี่มันมือไม้อ่อนไม่เลว แบบนี้เห็นทีจะมาติดพันน้องสาวไอ้กรดแน่ๆ เสน่ห์แรงไม่เบาแฮะ เพิ่งยกเลิกงานแต่งไปไม่ทันไร หัวบันไดบ้านก็ไม่แห้งซะแล้ว พี่จะกลับแล้วเหรอครับ ครับ อ๋อ ตะวันไม่อยู่นี่ครับ สีหน้าคนฟังเผือดไปทันที พร้อมกับมองเข้าไปในตัวบ้าน แล้วพูดเบาๆ เหมือนจะบอกกับตัวเอง ยังไงวันนี้ก็ต้องรอเจอให้ได้ พันตรีหนุ่มแอบนึกขำ ไอ้หมอนี่คงชอบใช้ตำราจีบสาวประเภทตื้อเท่านั้นที่ครองโลก แต่คำพูดที่พูดออกมายังราบเรียบปกติ ผมว่าคงเสียเวลาเปล่าแล้วครับ เพราะตะวันก็ไปต่างจังหวัด เห็นว่าหลายวันซะด้วยกว่าจะกลับ ฮะ คราวนี้อีกฝ่ายเสียงดังอย่างตกใจ ตามด้วยคำถามอย่างร้อนรน เออ จังหวัดไหนพี่พอจะทราบไหมครับ รังสรรค์ทบทวนตามที่ทรงกฎบอกให้คนตรงหน้าฟัง โดยไม่ได้เฉลียวใจสักนิด ว่าคนที่ไหว้แล้วไหว้อีกอย่างสุภาพก่อนจะรีบขึ้นรถขับออกไปนั้น ก็คือคนที่ทำให้แสงตะวันต้องจากบ้านไปไกลถึงเชียงใหม่นั่นเอง ที่ช่องผู้โดยสารขาออกของสนามบินเชียงใหม่ ผู้คนค่อนข้างหนาแน่น เพราะเป็นวันสุดสัปดาห์ แต่ถึงกระนั้น หญิงสาวในสูทเข้ารูปสีน้ำตาลเข้ม ยาวคลุมสะโพก กับกางเกงสีเดียวกัน แต่มีดิ้นทองเส้นเล็กๆ เป็นลายทางยาวในเนื้อผ้า ทำให้ดูโดดเด่นเก๋ไก๋สะดุดตาผู้คนไม่น้อย ประกอบกับการสวมหมวกใบโต พร้อมแว่นกันแดดสีชาอ่อน ที่ราวกับจะพรางหน้าตาไม่ให้คนจำได้ กลับยิ่งทำให้สายตาหลายคู่อดเหลียวมามองอย่างสงสัยไม่ได้ เพราะคิดว่าอาจจะเป็นดาราคนใดคนหนึ่งที่แวะเวียนมาเที่ยวพักผ่อน แต่เมื่อเธอผู้นั้นเดินมานั่งที่เก้าอี้ยาวและถอดหมวกกับแว่นออก คนที่เฝ้าดูอยู่จึงรู้ว่าไม่ใช่ แต่ก็ยังมีหลายคนที่มองต่ออย่างเพลิดเพลิน โดยเฉพาะหนุ่มๆ เพราะวงหน้าที่ถูกเติมแต้มด้วยเครื่องสำอางทุกส่วนนั้น นวลเนียนน่ามองกว่าดาราสาวบางคนเสียอีก ซึ่งเจ้าตัวเองก็คงรู้ว่ามีคนแอบมองอยู่อย่างชื่นชม จึงเชิดคอระหงขึ้นอีก ราวกับนางพญาก็ไม่ปาน แต่ไม่ได้เหลือบแลมองแม้แต่หางตา บ่งบอกให้รู้ว่าเป็นคนถือตัวพอควร เสียงโทรศัพท์มือถือที่ดังขึ้น ทำให้หญิงสาวรีบเปิดกระเป๋าใบโต หยิบมันออกมากรอกเสียงหวานนุ่มลงไป ฮัลโหล เสียงจากปลายสายทำให้คนฟังขมวดคิ้วนิดๆ ค่ะแม่ ตะวันไม่ได้กลับไปที่บ้านหรอกคะ อยู่ไหนน่ะเหรอคะ เอาไว้แล้วตะวันจะโทรบอก แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ปลายนิ้วที่ต่อเล็บเป็นสีส้มอ่อนๆ มีลายดอกไม้เล็กๆสีขาวเพ้นไว้ที่ปลายเล็บ กดปิดตัดการติดต่อ และเลยกดปิดเครื่องอย่างรวดเร็ว โดยไม่ฟังคำพูดของปลายสาย ก่อนจะลุกขึ้น แล้วเดินผ่านสายตาหลายคู่ออกไปอย่างสง่า แต่ดูนุ่มนวลสมเป็นกุลสตรี เสียงซุบซิบที่ดังตามหลังมา ยิ่งส่งให้ริมฝีปากสีเบจนั้นยิ้มน้อยๆอย่างพอใจ สวยจังเลย นั่นสิ แบบนี้ไปเป็นดาราได้สบายๆ เดี๋ยวสิตะวัน อย่าเพิ่งวางสายแม่บอกว่าเดี๋ยว เดี๋ยว น้ำเสียงฉุนเฉียวและท่าทางเกรี้ยวกราดนั้นอ่อนลง ทันทีที่มองไปสบตาลูกเขยที่นั่งอยู่ตรงข้าม แต่รังสรรค์กลับไม่มีท่าทางร้อนรน ไม่มีคำพูดใดๆ นอกจากอาการถอนหายใจ พร้อมกับลุกขึ้นยืนยกมือไหว้ ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับ เออ ใจเย็นๆนะเต้ย ตะวันกำลังโกรธ คงไปค้างบ้านเพื่อนละมัง เฮ้อ แม่กลับมาเห็นเก็บของกลับไปแล้ว ก็เลยเข้าใจว่ากลับไปบ้าน เอาอย่างนี้นะ เดี๋ยวแม่ต่อสายให้ใหม่ คราวนี้เต้ยคุยกันเองเลยนะ ชายหนุ่มอ้าปากจะปฏิเสธเพราะเกิดทิฐิขึ้นมาทันที แต่แรกที่ออกจากบ้านทรงกฎมา ก็มุ่งตรงมารับตะวันรุ่งตามที่สุรีแนะนำ แต่สาวใช้ที่นี่บอกว่าเธอกลับบ้านไปแล้ว เหมือนที่คุณประภาวดีคิดนั่นแหละ เขาหลงดีใจ คิดว่าเธอคงละทิฐิลงบ้าง ใจพองโต รีบโลดแล่นกลับไปที่บ้าน เพราะเข้าใจว่าคราวนี้ ต่างคนต่างก็คิดจะหันหน้าเข้าหากัน ชีวิตคู่ที่ทำท่าว่ากำลังจะคลอนแคลน น่าจะประคับประคองไปได้ตลอดรอดฝั่ง ตั้งใจไว้ว่าจะลืมทุกอย่างที่มันคาใจ คิดว่าอดีตก็คงเป็นแค่อดีต ถ้าเธอยังรักผู้ชายคนนั้นอยู่ เธอคงไม่มาแต่งงานกับเขา บางทีตัวเขาเองอาจจะคิดมากไปเพราะแรงหึงหวง แต่แล้วก็ต้องผิดหวัง เมื่อคนรับใช้บอกว่า ภรรยาสาวไม่ได้อยู่ที่บ้าน นี่คือสาเหตุที่ทำให้พันตรีหนุ่มต้องกลับมารอถามจากปากของแม่ยายอีกหน บ้าจริงลูกคนนี้นี่ ดูสิ ปิดโทรศัพท์ไปเสียอย่างนั้นแหละ เสียงคุณประภาวดีบอกให้รู้ว่าไม่พอใจจริงๆ รังสรรค์ยิ้มให้ ราวกับตัวเองไม่รู้สึกรู้สมอะไร ทั้งๆที่ในใจเจ็บแปลบขึ้นมาอย่างช่วยไม่ได้ ถึงเขาจะพยายามเท่าไหร่ แต่การตบมือข้างเดียว มันคงจะดังไปไม่ได้อย่างแน่นอน ไม่เป็นไรหรอกครับแม่ หายโกรธเมื่อไหร่ ตะวันเขาก็คงกลับมาเอง ชายหนุ่มยกมือไหว้แม่ยายอีกหน นางรับไหว้ แต่ปากก็ยังพูดต่อ แล้วเต้ยไม่คิดจะไปตามหาตะวันเหรอ ปล่อยไปอย่างนี้ไม่ได้นะ คนฟังยิ้ม แต่น้ำเสียงที่เอ่ยออกมานั้นกลับขมขื่น แม่จะให้ผมไปตามหาตะวันที่ไหนล่ะครับ ผู้สูงวัยอึ้งไป มองตามหลังลูกเขยที่เดินออกไปอย่างเงียบๆ รู้สึกโมโหขึ้นมา ลูกคนนี้ชักจะเอาใหญ่ เจอตัวเมื่อไหร่ต้องว่าให้เจ็บๆสักที เป็นลูกผู้หญิงแถมผัวก็มีเป็นตัวเป็นตนละ จะไปนอนค้างอ้างแรมที่อื่นได้ยังไง เดี๋ยวใครก็เห็นก็เอาไปนินทาให้ทั่วหรอก แล้วนี่ไปไหนก็ไม่รู้ บ้าจริงๆ ตอนที่ตะวันรุ่งตัดสินใจจะมาที่รีสอร์ทของอดีตคนรักนั้น เธอมั่นใจมาก แต่ทันทีที่ก้าวเข้ามาในล็อบบี้ หัวใจก็กลับเต้นแรงขึ้นมาเฉยๆ อดหวั่นเกรงนิดๆไม่ได้ กับการมาโดยที่ไม่บอกกล่าวล่วงหน้า ไม่รู้ว่ามันจะทำให้คนที่ไม่ได้เจอกันมานานหลายปี คนที่เคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง ถึงขั้นสัญญาว่าจะแต่งงานกัน เขาจะดีใจ ตกใจ หรือหวั่นไหวอะไรบ้าง แต่เอาเถอะ ในเมื่อตัดสินใจมาแล้ว อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด สวัสดีค่ะ เอกมลรีสอร์ทยินดีต้อนรับค่ะ เสียงพนักงานสาวที่พนมมือไหว้อย่างอ่อนช้อย พร้อมด้วยรอยยิ้มละมุนนั้น ทำให้ตะวันรุ่งรีบยิ้มรับ แต่แล้วยิ้มนั้นก็ต้องจางหายไปทันทีที่ได้ยินประโยคต่อไป แต่ต้องขอประทานโทษด้วยนะคะ ตอนนี้ที่พักของเราเต็มหมดแล้วค่ะ ความคิดที่จะเข้ามาพักเงียบๆ แล้วค่อยปรากฏตัวเซอร์ไพรส์ทีหลัง เป็นอันต้องพับไป คงต้องแสดงตัวซะแล้ว ไม่อย่างนั้นเธอคงต้องหิ้วกระเป๋าออกไปหาที่พักที่อื่น และในวันสุดสัปดาห์แบบนี้ คงไม่ง่ายนักที่จะหาได้ อ๋อ จ้ะ อืม แต่ฉันมาพบคุณเอกมล โป้นะจ๊ะ หญิงสาวแจ้งให้พนักงานรู้ อีกทั้งเรียกชื่อเล่นที่ทำให้คนฟังย่อมรู้ว่าสนิทสนมกันมากแค่ไหน ซึ่งก็ได้ผลอย่างที่คิด เพราะพนักงานตาโตรีบถามย้ำให้แน่ใจ มาพบคุณโป้เหรอคะ จ้ะ ช่วยไปเรียนคุณโป้ของเธอหน่อยนะ ว่ามีเพื่อนมาหา ร่างสมส่วนสูดลมหายใจลึกๆ ก่อนจะพูดชัดเจน ฉันชื่อตะวันรุ่ง อยากเห็นหน้าของเอกมลเหลือเกิน ว่านาทีที่ได้ยินชื่อนี้อีกครั้ง เขาจะทำหน้ายังไง เสียงคนพูดกันเอะอะทางประตูหน้าล็อบบี้ ทำให้ทั้งตะวันรุ่งและพนักงานที่เคาน์เตอร์ต่างพากันหันไปมอง และภาพที่เห็นทำให้สาวสวยถึงกับหน้าชา จนถ้าหากมีใครมาตบหน้าเธอแรงๆตอนนี้ คงไม่รู้สึกเจ็บ คนที่เธออยากรู้ว่าจะมีสีหน้ายังไงเมื่อได้ยินชื่อเธอ กำลังอุ้มหญิงสาวที่ถูกพันข้อเท้าไว้อย่างแน่นหนาเข้าประตูมา และทันทีที่เอกมลเห็นตะวันรุ่ง เขาก็ถึงกับตะลึง จ้องเธออย่างไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง